ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมร้านหลักอยู่ที่บ้านนายมนะครับผมตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมส่วนวันนี้ก็มาทำคลิปนะครับอยู่ที่ตัวเมืองพี่น้องนะครับอยู่ บ้านแสนสุขตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องท่านไหนอยู่ไกลก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับเป็นสินค้ายกชุดนะครับอันนี้ขออนุญาตขายยกชุดนะครับขออนุญาตยังไม่แยกนะครับผมเดี๋ยวถ้าแยกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมานำเสนอพี่น้องกันนะครับผมคลิปนี้นะครับขอย้ำด้วยพี่น้องนะครับผมยังไม่แยกนะครับขอขายเป็นชุดก่อนนะครับขอท่านที่อยากได้เป็นชุดก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับผมเป็นชุดนะครับผมที่มาจากร้านนะครับมาจากร้านโดยตรงเลยนะครับเผื่อท่านไหนต้องการนะครับสินค้าเป็นชุดนะครับนานๆนะครับทางร้านเราจะได้มีอีก มีเข้ามานะครับผมก็ เดี๋ยวให้พี่น้องได้รับชมนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับผม ร้านของเรานะครับผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกตรงนี้นะครับผมเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง สินค้ายกชุดในวันนี้นะครับพี่น้องถ้าเป็นพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมส่งฟรีนะครับทุกอำเภอนะครับส่วนนะครับพื้นที่ ต่างภาคนะครับก็สามารถส่งได้นะพี่น้องคิดค่าส่งตามจริงเด้อพี่น้องนะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับสำหรับค่าส่งนะครับส่วนท่านที่สนใจเด้อนะครับสินค้านะครับยกชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม power amp นะครับหนึ่งแท่นนะครับ power amp เป็น power amp เอกซาวนะครับผมเอกซาวชัยภูมินะครับเป็นรุ่น เอ บี แปดร้อย นะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมนะครับผมส่วน cross นะครับผม cross จะเป็น cross สองทางสามทางนะครับตัวนี้เล่นสองทางได้ และก็สามทางได้นะครับตัวนี้ เล่นเป็นสองทางนะครับพี่น้องนะครับ เป็น cross นะครับ เอ็น พี อี นะครับรุ่น อี เอ็น นะครับสองศูนย์สามนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับแล้วก็ มีมิกเซอร์นะครับให้พร้อมนะครับผมมี power amp หนึ่งตัวนะครับผม cross หนึ่งตัวมิกเซอร์หนึ่งตัวนะครับมิกเซอร์เป็นมิกเซอร์ นี่ครับของยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อ Kevlar นะครับ ซี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเอฟเฟกนะครับผมสิบหกโปรแกรมนะครับผมมี Equalizer ในตัวนะครับตัวนี้ นะครับผมเสียงดีนะครับใช้งานได้ปกติสภาพใหม่เอี่ยมนะครับทั้งชุดเลยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp ไม่ว่าจะเป็น cross ไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์นะครับนี่ครับ ครับผมชุดนี้เป็นชุดนะครับพร้อมใช้งานด้วยพี่น้องนะครับ ชุดพร้อมใช้งานนะครับผม นี่ครับ mix ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับใหม่ๆนะครับพร้อมสายนะครับพร้อมชุดสายนะครับพี่น้องเอาไปต่อใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องต่อใช้งานได้เลยนะครับก็ประกอบไปด้วยตู้เบสสองใบนะครับผมตู้กลางสองใบเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปชมนะครับว่าตู้เบสนะครับตู้กลางเป็นยังไงนะครับผม ครับผมตู้นะครับพี่น้องตู้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับตู้เบส บี พัน สิบห้า นิ้วสองใบนะครับแล้วก็ตู้กลางสิบห้านิ้วอีกสองใบนะครับตู้เป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับผมขอบเหล็กนะครับทั้งตู้เบสทั้งตู้กลางนะครับดอกเป็นดอกโอบอ้อมนะครับเดิมๆนะครับพี่น้องไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับดอกสภาพมือหนึ่งเลยนะครับแหลมเป็นแหลมตองแปดนะครับผมโลโก้ตู้นะครับผมเป็นเอกซาวนะครับผมตัวนี้ของ เอกซาวจัดมาให้ทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมเจ้าของเดิมซื้อมาก็หลายตังค์อยู่นะครับพี่น้องอันนี้เป็นราคามือสองนะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ก็ราคานะครับพี่น้องทั้งชุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับส่งฟรีนะครับพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ส่งฟรีทุกอำเภอนะครับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับส่วนนะครับข้ามข้ามจังหวัดนะครับข้ามภาคก็ คิดค่าส่งตามจริงนะครับพี่น้องสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่น้องสามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับทั้งชุดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม Power Amp หนึ่งตัว cross หนึ่งตัว mix หนึ่งตัวพร้อมสายนะครับพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมสินค้าตัวอื่นที่เหลือก่อนหน้านั้นนะครับผมต่อไปนะครับมาชมนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ เอ็น พี อี นะครับผมเป็น ซี พันห้า นะครับ ซี พันห้า นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมนะครับผมไปโมมาด้วยพี่น้องตัวนี้นะครับผมไปโมมาเพื่อขับสิบแปดนิ้วโครงหล่อข้างละสองนะครับไว้สี่นิ้วนะครับ หนึ่งพัน วัตต์นะครับเป็นดอก ไอ ดี นะครับตัวนี้ขับได้ข้างละสองเลยพี่น้องนะครับเจ้าของเอาไปโมมานะครับใช้งานได้ปกตินะครับไม่จีไม่ห้ำนะครับสวยๆเลยนะครับหม้อแปลงเดิมนะครับบอร์ดขยายเดิมนะครับผมมีการดัดแปลงโมแต่งเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับพี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องกันนะครับผมสภาพก็สวยๆเลยนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ สิบแปดนิ้วนะครับได้ข้างละสองดอกนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ Equalizer นะครับผมสายยาวมีสองตัวนะครับตัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ Equalizer นะครับสไลด์สั้นนะครับ Actor นะครับ อี คิว สอง สาม หนึ่ง บี นะครับ อี คิว สอง สาม หนึ่ง บี นะครับผมสินค้าทุกชิ้นนะครับที่ลงนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวไหนมีตำหนิมีปัญหาผมจะแจ้งในคลิปนะครับพี่น้องร้านเราไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับพี่น้องซื้อสินค้าไปใช้งานได้แน่นอนนะครับ Equalizer นะครับผม Actor นะครับผมสไลด์สองชั้นนะครับรุ่น อี คิว สอง สาม สอง สาม หนึ่ง บี นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมและก็ขอสามทางนะครับขอสามทางครับเป็นแบบนี้ครับผมโฮทูโทนนะครับตัวนี้นะครับ ราคาพี่น้องนะคลิปนี้แบ่งปันเหลือเอาเอาแค่เก้าร้อยบาทพอนะครับเก้าร้อยบาทนะครับปุ่มก็ตามนี้เลยพี่น้องนะครับปุ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นะครับตัวปุ่มก็จะเก่านิดนึงนะครับสำหรับตัวปุ่ม volume นะครับ นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่จีไม่หำนะครับเอาเก้าร้อยบาทพอพี่น้องนะครับผมขอสามทางนะครับเก้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับของคอร์สนะครับอีควอไลเซอร์นะครับนะครับผมสภาพยังสวยทุกตัวนะครับท่านไหนสนใจนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีสินค้ามาให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม